สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้านตาเบิ้ลอีกแล้วนะครับคันนี้ วันนี้มีรถสำหรับคนที่หารถไว้ใช้งานบรรทุกสิ่งของนะครับ แล้วก็ยังคงนั่งสบายเป็นแบบ 4-5 ที่นั่งแบบรถเก๋งนะครับ นี่เลยเป็น Toyota Prerunner นะครับรถปี 2006 นะครับ มือเดียวในเล่มนะ ต้องบอกว่ารถคันนี้รถมือเดียวคันในเล่มใช้มือเดียวมาโดยตลอด แล้วก็ไม่เคยไปรับจ้างนะครับ เจ้าของใช้มือเดียวตลอด แล้วก็ติดเครื่องเสียงจาก Rocket Sound มามูลค่าเกือบแสนบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูภายนอกรอบคันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจาะลึกเรื่อง ภายในกันนะครับ เสียงประตูปิดแน่นๆนะครับ ไม่มีทรุดไม่มีอะไรนะครับ รถไม่เคยอุบัติเหตุ ไม่เคยชน ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับ รถประวัติดีคันนี้นะครับ ทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ 5กช 9869 นะครับ กรุงเทพนะครับนี่ ยางอะไรยังใช้ได้อยู่นะครับ รถนี่ซื้อไปเติมน้ำมันใช้อย่างเดียวนะครับ เป็นเครื่อง D4 30 Turbo นะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานเลย เดี๋ยวเปิดไฟหน่อย เปิดไฟนิดหนึ่งเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงาน เอาไปฟอกหน่อยใหม่นะครับ บอกให้เลยว่าเอาไปฟอกหน่อย นะครับ เพราะว่ารถเจ้าของก็ใช้งานอยู่ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็นี่ผมให้ดูเลย ฟิล์มนี่ติดไฮคูลนะอย่างดีนะครับ อันนี้มีดิจิตอลทีวีมาเรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ย คือติดมาอย่างดี เครื่องเสียงเนี่ยจากนี่ครับ Rocket Sound นี่ร้านดังมากนะ คือหายากนะคนขับกระบะ แล้วติดเครื่องเสียงร้าน Rocket Sound นี่ต้องถือว่า ก็พรีเมียมอ่ะนะครับเนี่ยครับมีพวกแอม Prism มี วิทยุ JVC แอม Prism 2ตัวลำโพง Prism หน้าหลัง sub Ponico นะครับ ชุดกระบอกฟิล Top Fill แล้วก็มี damp ด้วยนะโอ้โหนี่ damp มาด้วยนะ damp มาทั้งคันนะครับโอ้โหไม่ธรรมดานะครับ มีตู้ sub นะครับ ใต้เบาะอีกนะครับผมของ Prism เหมือนกัน นะครับ นี่ เบ็ดเสร็จเนี่ย400,000กับ4,100นะ โอ้โห นี่นะเขาเก็บมาดีมากเลย เพราะว่าพวกคู่มือ book service พวกอะไรพวกนี้ก็ยังอยู่นะ พวกรายละเอียดของรถนะครับ ก็ยังอยู่ประกันเป็นชั้น3บวกนะครับ อันนี้ภายนอกก่อนภายในคร่าวๆก่อนนะ ก็อาจจะรกๆหน่อยเพราะรถใช้งานอยู่เกียร์ธรรมดานะครับ ผ้าหลังคาสวย เบาะก็ยังสวยนะครับ ยังไม่มีขาดนะ เอาไปฟอกอย่างเดียวใหม่นะครับ ส่วนในตรงประตูนี่มันลอกเป็นทุกคันอยู่แล้ว แต่สามารถแกะไอ้พ่นสีได้ รู้สึกมันจะมีของแต่งขายนะ เป็นคาร์บอนมาวางครอบไปทีหนึ่งนะครับ ถ้าใครหารถใช้งานอยู่เนี่ยผมว่าคันนี้ ราคาดีแน่นอนนะครับ นี่เครื่องยนต์เป็น D4 3000 นะครับเทอร์โบนะครับ เรื่องของการประหยัดน้ำมัน แล้วก็เรื่องของความแรงนี่แน่นอนนะครับ อ่าฮะแน่นอนนะครับระบบก็เป็นอินเตอร์คูลเลอร์ด้วย เครื่องตัวโตโยต้านี่ไม่ต้องห่วงนะครับทนทานแน่นอนนะครับวิ่งกันว่าเป็นหลายๆแสนโลนี่ เจ้าของเก่าเนี่ย service ดีมากนะนี่ขนาดใส่โช้คฝากระโปรงอะ service ดีมากนะครับเดี๋ยวระบบ ABS ทุกอย่างทำงานได้สมบูรณ์ระบบเครื่องยนต์ไฟเครื่องยนต์ไม่มีโชว์นะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลช่วงล่างไม่กอกแกกนะครับเพราะว่ารถ service ดีมาโดยตลอดนะครับเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งห้องโดยสารคนขับกันแล้วกันนะครับนี่มีกันสาดด้วยนะ ปึ๊บมาด้านนี้กระจกไฟฟ้านะครับ4บานเลยนะครับด้านคนขับเป็นออโต้ เบาะนั่งนะครับถือว่ายังสวยอยู่นะเนี่ยคืออาจจะมีตรงนี้นิดนึงนะครับแต่ถือว่าตัวเบาะเนี่ยยังแน่นอยู่ยังไม่ทรุดไม่อะไรนะครับ กุญแจมี2ชุดนะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 212,893 กิโลนะครับไมล์แท้นะครับไฟเครื่องติดทุกอย่างติดนะครับพอสตาร์ทต้องดับนะครับ นี่ดับหมดทุกอย่างนะครับสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับความร้อนทุกอย่างทำงานได้ปกตินะครับสปอตไลท์ไฟหน้า นี่ ไฟหน้าเป็น ไฟหน้าไม่ได้สีนอน <laughs> โอเค อันนี้แอร์ไม่ต้องกลัวนะตัวถ้าแอร์หนาวแล้วคือคันนี้มันเหมาะกับใคร นี่เครื่องเสียงเดี๋ยวผมโชว์เครื่องเสียงก่อน โอ้มี sub ด้วย แล้วก็ฟิล์มติดไฮคูลนะครับตัว UV อย่างดีเลยนะครับ อย่างอื่นก็ เดิมๆของรถนะครับก็ถ้าใครสนใจไว้ใช้งานเนี่ยคันนี้ถือว่าโอเคนะ รถสภาพดีแล้วก็ คือเดียวคุณไปซื้อรถกระบะตอนเดียวอ่ะหรือกระบะแคปอ่ะอันนี้คือมันกว้างมากเลยมันนั่งได้ถึง4คน5คนสบายๆนะครับนั่งได้4คน5คนสบายๆเครื่องเสียงมาเรียบร้อยแล้วพวงมาลัยนี้ถือว่ายังโอเคเนี่ยยังไม่แตกไม่ลายนะครับไม่ร้าวนะครับพวงมาลัยยังสวยงามอยู่นะครับไฟหน้าก็มีทั้งไฟสปอตไลท์ที่ปัดฝนอะไรครบเครื่องยนต์ นี่ผมให้ดูนะนี่เครื่องยนต์เดินนิ่งๆเงียบๆเกียร์นะครับระบบเกียร์5เกียร์อยู่แล้วนะครับเรื่องระบบอื่นของภายในรถผมก็อาจจะไม่ได้ ข้ามไปเนาะ อันนี้เป็น ตัวอะไรวะ <laughs> อันนี้กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับไอ้ปรับไฟฟ้าแต่ไม่พับไฟฟ้านะปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็อันนี้สวิตช์เขาหน้าต่ออะไรไว้เจ้าของ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ คันนี้สนนราคานะครับสนนราคาที่ 245,000 บาทเท่านั้นนะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับคันนี้คุ้มนะคือเครื่องเสียงเนี่ยผมบอกให้เลยนะ เครื่องเสียงทำมา100,000อ่ะรถขาย 250,000 245,000 245,000แต่เครื่องเสียงไม่อ่ะตีไป100,000ลดเหลือ 155,000 บาทเองอ่ะคือถูกมากนะ250,000รวมเครื่องเสียงเพราะว่าเจ้าของขี้เกียจถอดออกนะนี่ เดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ยสภาพดีไม่ดี คือนี่เดิมๆนะ ข้างในเนี่ยไม่ช้ำไม่โทรมไม่มีอะไรเลยนะ ไม่ซ้ำไม่โทรมนะครับ แล้วก็มีบันไดด้านข้างสำหรับคน อยากจะขึ้น ลูกเด็กเล็กแดงนะขึ้นง่ายๆ มีบันไดให้เหยียบโหนี่สะอาดนะนี่ผมให้ดูนะอยากให้ดูพรมเดิม นะครับ แล้วเขาก็มีพรมกระดุมติดมาให้นะครับ ก็กว้างขวางดีกว้างขวางดีนะครับ ถือว่ากว้างขวางใช้ได้เลย รถปี 2006 นะครับ ก็ถ้าสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับ ก็นัดดูรถได้นะครับ อันนี้เป็นแม็กไลเนอร์ติดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แข็งแรงแน่นอนนะครับผม โอเค ก็ เรียบร้อยนะครับคันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ